เป็นคนย้ำคิดย้ำทำ คิดแล้วทำให้ตัวเองทุกข์ พ่อปู่ก็เลย ไล่ ไล่ความคิดออกให้นะ แล้วเห็นผลค่ะ เพราะว่าวันนี้หลังจากทำไปแล้ว ไอ้ความคิด ไอ้ที่เราเป็นคนย้ำคิดย้ำทำมันมา แต่มันมาแป๊บเดียวแล้วมันก็กระเด้งออก มาปุ๊บเด้งออกปั๊บ มาปุ๊บเด้งออกปั๊บ ไม่ทันได้คิดเลย เห็นมันมาปุ๊บมันเด้งออก เห็นมันมาปุ๊บมันเด้งออก ปกติถ้ามันมาปุ๊บเนี่ย และนั่งทุกข์และคิด คิด คิดจนตัวเองทุกข์ ของอาจารย์เจ๋งอ่ะ
เขาเรียกว่าศาสตร์กอบโรคนะโบราณเรียกว่ากอบโรคออกจากหัว
เจ๋ง
แต่เรามาใช้กับ
โรคโรคขับย้ำคิดย้ำทำอ่ะ
กับขยะ
ขยะมากเลย แบบคิดแต่เรื่องเดิมๆคิดแล้วก็นั่งร้องไห้จนเป็นโรคซึมเศร้า
<laughs>
ตอนเนี้ยเห็นมันมานะอาจารย์
อืม
ในหนึ่งชั่วโมงมันมีมา แต่มันมาได้แค่แป๊บเดียว มาปุ๊บมันเด้งออกปั๊บ มาปุ๊บมันตัดปั๊บ มาปุ๊บมันตัดปั๊บ
อืม
เหมือน เหมือนเรามีเกราะในหัว เหมือนเรามีเกราะไว้อะ
อ่า
อีความคิดมันวิ่งมาปุ๊บ เข้ามาเด้งออก เข้ามาเด้งออก แล้วก็แบบ เออ เรารู้สึกโล่งๆสบายหัวดี
อืม
ตอนที่ขณะทำอ่ะ จะรู้สึกเหมือน อ่า เหมือนโดนถอด ถอดแบบมันจะมึนๆที่หัวนะ มีพลังงานหมุนหมุนหมุน แล้วก็มันไหลวืดวืดวืด เหมือนโดนถอดอะไรออก เหมือนโดนจิกหัวแล้วดึงไหลออกไปอ่ะ ทำแรกๆก็จะแบบปวดท้ายทอยนิดนึง ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงดีขึ้น แต่สิ่งที่เห็นคือจากคนย้ำคิดย้ำทำ คิดจนทุกข์ อาจารย์ก็เห็น คิดวนอยู่นั่นน่ะ ทุกข์อยู่นั่นน่ะ ตอนนี้ เออ รู้สึกอาจารย์เห็นหนูยิ้มอะ เออ ดีขึ้นอ่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
อ่าแล้วความเบาความโล่ง
ให้เก้าสิบเลยอาจารย์
อืม
เพราะว่าจาก จากที่เราไม่คิด เราก็จะไม่ทุกข์
อืม
แล้วเราชอบคิดแต่เรื่องทุกข์ๆ พอมันความคิดมันเข้ามาหาเราไม่ได้ มันตัดจบตัดจบเร็ว มันก็ทำให้เราโล่งมากขึ้น มันมีมาค่ะ มันมีมาแต่มันจบเร็ว
อืม
แต่ก่อนมันจบไม่เร็ว มันนั่งอยู่ มันเข้ามาทีมันก็วนอยู่ในหัวเราสามนาที ห้านาที แล้วมันก็ต่อยอดนะ
อืม
ต่อยอดกลุ่มที่สองที่สาม ฉันโดนอย่างนั้นอย่างนี้ อ่ะคุยกันอีลุงตุงนางเลยบนหัว ในหัว เธอโดนอย่างนั้น เธอต้องอย่างนี้ คนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็นั่งแบบสุดท้ายเราก็ทุกข์ทุกข์กับมัน พอทำอันนี้ปุ๊บรู้สึก เออ คิดทำไมวะ เด้งปั๊บ มันมาปุ๊บ
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันมาปุ๊บ มันเด้งออกปั๊บเลย มันไม่ มันไม่คิดเลย สุดยอดเลยค่ะอาจารย์ เดี๋ยวครูเบนบอกอยู่ว่าไปครอบอีกหลายๆรอบ
ต้องซ้ำ
ต้องซ้ำ
อันนี้ไม่ใช่การครอบนะอันนี้เรียกว่ากอบ
ต้องซัก กรอบ เอาโกย
ใช่โกยออก
ดึงเอาเอาไปทิ้งใช่ไหมคะ
เป็นลักษณะการโกยพลังงานที่เป็นพลังงานลบที่มันฝังอยู่ในเซลล์ใน ดี เอ็น เอ อ๋อ
สุดยอด สุดยอด คุณขอบคุณอาจารย์ หนูหนู
<laughs>
หนูจะตายอยู่แล้ว หนูย้ำคิดย้ำทำจนหนูจะแบบว่า
คือ อ่าเท่าที่เราคุยกันเมื่อช่วงเย็นเนี่ยเป็นชั่วโมงนะ อาจารย์พยายามที่จะให้ข้อคิดให้ธรรมะที่เป็นภาษาพูด
ไม่ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ใน ในจังหวะนั้นคือมันอยู่ในกองทุกข์จริงๆ มันมีความทุกข์มันอยู่เต็มหัวเลย ใครพูดอะไรก็ไม่สามารถรับรู้ได้ ไม่สามารถ มันเถียงทุกอย่างอยู่ในหัว
ถูกต้อง
มันเถียง เถียงแบบเอาเป็นเอาตายเลย เถียงแบบไม่รับ กูไม่รับ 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 เถียง เพราะว่าไอ้ความคิดทุกข์อ่ะ ไอ้ความคิดลบอ่ะ มันอยู่เต็มหัวแล้วอาจารย์
อืมอืม
กูโดนเต็มๆ กูเป็นอย่างนี้ กูเป็นอย่างนี้ มัน โอ้ย สารพัด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกข์ สิบเปอร์เซ็นต์แวบตื่น
อืม
ตอนเนี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตื่น สิบเปอร์เซ็นต์แวบมา กลับกันเลย
เพราะเพราะว่า สิ่งที่เราเอามาฮีลกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคำพูดไม่ใช่เรื่องของภาษา
อืม
แต่มันเป็นเรื่องของ
พลังงาน
พลังงานหรือศาสตร์ที่มันละเอียดมาก
ถึงหนูถึงเข้าห้องอาจารย์มาแล้วถามอาจารย์เทวดาองค์ไหนมาเทศหนูหนูก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย คือหนูอยู่ในกองนรกอยู่ในกองไฟ มันต้องมีมาเทศไม่ไม่ตื่นแล้ว ไม่ไม่ได้แล้ว ต้องหาอะไรมากระชากหนูออกแล้ว
อืม
ต้องมีอะไรมากระชากหนูออกแล้ว เพราะว่าหนูอยู่ในกองทุกข์นี้แบบว่าสาหัสสากรรจ์
จมอยู่ในกองทุกข์มานานแค่ไหนแล้ว
แปดปีแล้วค่ะ
แปดปี
แล้วมันก็หนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้น
อืม ตอนนี้ออร่าเปลี่ยนไปเลยนะ
คิดว่ามันจะดีขึ้น ดีขึ้น และดีขึ้น
ดีมากดีมากใช่
เรื่อยๆค่ะอาจารย์